เอาละแล้วก็มาดูฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างค่ะสำหรับเป็นนัดกระชับมิตรนะคะ ที่เยอรมนีลงเล่นในบ้านนี่เจอกับสโลวาเกีย
ใช่
เกมนี้ก็ลงเล่นท่ามกลางสายฝนเลย
ฝนมาตกหนักในช่วงใกล้หมดครึ่งแรกนะฮะก็เยอรมันมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดนี้แล้ววันอังคารก็ประกาศชื่อ 23 คน
ชื่อ ค่ะโอ้
ก็ดูหลักๆมีหมอกใช่ไหมว่าแล้ว
นอกจากฝนตกแล้วหมอกยังลงด้วย <laughs> ไม่ใช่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 
มาก็เปิดฉากมาไม่ถึง12
นี่
นาทีนี่เป็นจุดโทษ จะเกอร์เซ่โดนเตะล้มลงไปแล้วก็เป็นไมโลโกเมสนะครับที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนี่เกอร์เซ่
เกอร์เซ่นี่ก็ยัง
โดนเตะเขาบอกแล้วเขาอยู่บาเยิร์นนะครับใครที่อยากได้ตัวเขาเสียใจด้วยนี่
นี่
โกเมสยิงเข้าไป
ค่ะ
ก็เหมือนกับการันตีไปยูโรนะมาริโอโกเมส
เยอรมนีก็นำ1-0นะ
คือ ใช่แมตช์นี้ก็เหมือนโยคิมเลิฟก็ลองเด็กดาวรุ่งด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ ดูว่าพร้อมขนาดไหนเพราะตัวหลักๆอย่างโทนี่โครสโทมัสมุลเลอร์เมซุตโอซิลไม่ได้ลงเลยนะฮะนี่จังหวะที่ โยนาสเซกเตอร์ยิงนะครับ และนี่ในช่วงนาทีที่40เป็นไงมาเล็กคัมชิก
ตีเสมอได้เลยค่ะสโลวาเกียนะคะ
นี่มาเล็กคัมชิกยิงสวยมากเดี๋ยวดูครับภาพช้าดูคัมชิกยิง ฟุบแรงมาก นั้นจบ เหมือนจะจบครึ่งแรกที่ 1-1 นะฮะเดี๋ยวดูว่า เยอรมันมาพลาดนะฮะ
นี่
ลูกเตะมุมของวลาดิเมียร์ไวส์แล้วมงแสกหน้าเข้าไปเลยนะฮะโดยมิเชลดูลิสนะครับ ขณะที่เยอรมันเขาใช้ตัวเด็กดาวรุ่งบ้างอะไรบ้างนะทดสอบสโลวาเกียนี่จัดเต็มเลยนะฮะนำโดยมาร์ตินสเกอร์เทิล
ใช่ค่ะโอ้แล้วก็
กัปตันทีม
โพสต์อินสตาแกรมดีใจกันด้วยนะตอนหลังเกม
ครับ แล้วก็ครึ่งหลัง ดูลูกนี้ฮะ2 ประตู ลอดขายิงลอดขาให้2 ลูกเลย
ให้2ประตูเลย
ก็มาร์คสเตเกนลงมาในครึ่งหลังก็เป็น ตัวสำรองลงมาในครึ่งหลังดูครับ ยิงโดนน้ำด้วยนะแล้วก็รับลอดขาเข้าไป นะครับ
นะคะ ช่วงท้ายเกมนะคะเยอรมนีก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเกอร์เซ่นะคะที่เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วยิงไปที่เสาสองแต่ว่าก็
นี่ เฉียดเสาไป
เฉียดเสาออกไปก็สุดท้ายหมดเวลาค่ะเยอรมนีแพ้สโลวาเกียไป1-3นะคะ มาดูอีกเกมนึงค่ะอีกเกมเนี่ยเป็นสเปนแชมป์ยูโร2สมัยล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไป 3-1นะคะ
ครับ มีทยอยกันอุ่นเครื่อง
ใช่ผลการแข่งขันคู่อื่นที่น่าสนใจก็จะมีอิตาลีชนะสกอตแลนด์
แล้วก็
1-0 นะคะโปรตุเกสเอาชนะนอร์เวย์ 3-0 แล้วก็โรมาเนียแพ้ยูเครนไป3-4 ตุรกีค่ะเอาชนะมอนเตเนโกรไป1-0นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี F1
มาต่อกันที่ F1 ด้วยนะครับสนามที่ 6 ครับเป็นโมนาโกกรังปรีสนะครับก็ในวันชิงนะครับ การแข่งขันก็สนุกมากๆเลยครับฝนก็ตกลงมาด้วยนะครับนี่เป็นการแข่งขันที่เขาปิดเมืองอยู่แล้วนะฮะโมนาโกเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะก็ปรากฏว่าลุยส์แฮมิลตันปลดล็อกแล้วครับเข้าเส้นชัยแล้วก็จริงๆคว้าแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกในรอบ
ใช่ปิดเมืองแข่งกันเลยนะ
8 ปีนะฮะคว้าแชมป์แรกในปี 2016 อีกผ่าน6 สนามนี่เพิ่งได้แชมป์นะฮะลุยส์แฮมิลตันที่
นี่
2 เป็นดานิเอล ริคิอาโดครับ นักขับชาวออสเตรเลียจากทีมเรดบูลอันดับ 3 เป็นเซโกเปเรส นักขับเม็กซิกันจากทีมฟอร์สอินเดียเมซิเดสนะครับ
ค่ะ
ส่วนเพื่อนร่วมทีมนิโคลอสเบิร์กจบอันดับ 7
คะแนนรวมตอนนี้ค่ะยังคงเป็นรอสเบิร์กนะคะที่นำที่ 106 คะแนนนะนำหน้าแฮมิลตันอันดับ 2 ไปถึง 24 คะแนนเลย นี่เป็นการแข่งขัน F1
ครับ
ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่แต่ว่าแน่นอนวันนี้เรามีกิจกรรมร่วมสนุกตอบคำถามนะคะที่ 022720237 ค่ะหนึ่งสายที่ตอบถูกก็จะได้รางวัลเป็นลูกฟุตบอล 1 รางวัลนะคะคำถามวันนี้
คำถามนะครับ ฟังให้ดีนะฮะ นักเตะทีมชาติอังกฤษอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในการเล่นทีมชาตินัดแรกนะครับ คือใคร เวนรูนี่หรือว่ามาคัสแรดฟอร์ด
ค่ะนะคะก็ตอบกันเข้ามาได้หรือว่านี่จะตอบมาทางแอปพลิเคชันดู 7 HD ก็ได้นะคะ
เต็มเลยฮะตอนนี้
ใช่แล้วพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามผลของนักกีฬาไทยกันต่อค่ะ
มาจิคลีนสะอาดใหม่ไหนก็ happy
สบายเท้าจัง
มาจิคลีนสะอาดไปอีกขั้นด้วย Magnet Tech ดักจับฝุ่นและคราบเหนียวเกลี้ยงกริบ
สะอาดเหนือชั้น
สัมผัสสบายทุกเท้าสบาย
ต้องมาจิคลีน
หมูไหมครับ
อายุ 50 กว่าละต้องเลือกทานหน่อย
ต้องเลือกทานให้ครบ 5 หมู่ด้วยครับ แล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 23 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย
เหมาะสำหรับวัย 50 ปีขึ้นไป ผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus
เอเซนโซ การผสานที่ลงตัวของเมล็ดกาแฟคั่วบดพันธุ์อร่อยปิก้า 100%และกาแฟสำเร็จรูปสู่รสชาติความอร่อยที่เราจะได้พบในวันนี้เอเซนโซ Micro Ground Coffee
ปุ๋ยตรามาบินช่วยผลผลิตเบ่งบานใช้ได้ทุกพืชพันธุ์ปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยแรงพลังมาปุ๋ยมาพลังแรง
หนึ่งในแผนงานสำคัญที่กรมการข้าวนำมาขับเคลื่อนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและคุณภาพผลผลิตข้าวของชาวนา คือแผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี 2558 ถึง 2562 ในการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวในระยะยาว ตลอดห่วงโซ่การผลิตและการตลาด
ในเรื่องของข้าวเนี่ย เราค่อนข้างจะมีช่องว่างอยู่บางส่วน ในเรื่องของภาคการผลิตกับภาคการตลาด ซึ่งวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลทางนบคเอง มีนโยบายที่ให้ทำงานบูรณาการกันมาทบทวนเรื่องยุทธศาสตร์ เพื่อจะให้เป็นยุทธศาสตร์เดียวในการประสานงานระหว่างกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงมหาดไทย ในส่วนของกรมการข้าวเองก็ได้ตั้งกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะท่านได้กำชับเรื่องนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นในส่วนของกรมการข้าวเองก็ขับเคลื่อนในเรื่องนี้มา เรามีรับรองมาตรฐานในเรื่องของ GAP ในเรื่องของข้าวอินทรีย์ ในการรับรองมาตรฐานของโรงสี GMP แล้ววันนี้เราก็พัฒนาที่จะไปรับรองสินค้าข้าวเป็นข้าวคิว
นอกจากองค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อยกระดับสู่การผลิตข้าวคุณภาพแล้ว กรมการข้าวยังมีโครงการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น กระทรวงพาณิชย์ เพื่อเชื่อมโยงและจัดหาตลาด เพื่อประโยชน์สูงสุดของการผลักดัน แผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจรให้ประสบผลสำเร็จด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เพียงสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้แก่ชาวนาไทย แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ถึงความเป็นประเทศผู้ผลิตข้าวได้ตรงตามมาตรฐานสากล และมีคุณภาพที่ดีที่สุดของโลก
เอาละค่ะมาดูความเคลื่อนไหวนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ได้โควต้าไปโอลิมปิกแล้วด้วย
ครับ ใช่เป็นคนแรกเลยนะที่ได้โควต้า
นั่นก็คือ ใช่